ถูกแอบถ่ายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ใหม่ดาวิกา ร้องไห้ เปิดใจประเด็นดราม่าทิ้งพ่อ ยอมรับข่าวสะเทือนจิตใจ รู้ว่าสักวันก็ต้องเกิด ล่าสุดใหม่ดาวิกา ก็ออกมายอมรับข่าวสะเทือนจิตใจ ไม่ได้อยากพูดเรื่องครอบครัว มันกระทบกระเทือน เจ็บหลายฝ่าย โดยเฉพาะคุณแม่ แต่ใหม่ก็รู้ว่าสักวันต้องเกิด เราก็อธิบายไปตามที่เราพิมพ์ไป ต้นเรื่องเกิดจากเพจหนึ่งโพสต์ แล้วสักแป๊บ เพจนี้ก็ติดต่อมาส่วนตัว เขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมา ก็ขอบคุณที่ทักมา ซึ่งเขาบอกว่ามีคนส่งข้อมูลมาให้ ทำให้เรารู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ คนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อ แต่เป็นคนใกล้ตัว เรารับรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เอามากดดันใหม่ และแม่มาตั้งนานแล้ว เราก็แค่บอกในส่วนของเรา ยังไม่ได้คุยว่ามีเจตนาอะไร ภาพที่ปล่อยออกมาก็ตามที่เห็น แต่ก็ไม่ได้ปล่อยทั้งหมด มีการปล่อยรูปพ่อที่ป่วยออกมา ก็รู้ว่าไม่ควร ไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า ตอนนี้ใหม่ดาวิกาก็เริ่มร้องไห้หนักแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ล่าสุด แล้วก็บอกอีกว่าตอนนี้พ่อเป็นหนักมาก แต่ตัวเองเป็นคนนอกแล้ว หมายถึงไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาแล้ว ก็ช่วยได้ตามที่ช่วยได้ และระหว่างที่ใหม่ดาวิกาเปิดใจอยู่ในวงสัมภาษณ์ก็เกิดการร้องไห้หนัก พอถึงตรงนี้ผู้จัดการก็เลยต้องพาตัวออกไปพักและขอยุติการสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ ยังไงก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้ใหม่ดาวิกาสู้ๆนะคะ